หลายคนชอบถามว่าไทยเรามีมิตรแท้จริงๆในเวทีโลกบ้างไหม อเมริกาเหรอ หรือว่าจีน วันนี้แอดจะพาไปดูคำตอบที่ชัดที่สุดนะครับว่ามิตรแท้ของเราในเวทีโลกเนี่ยที่ผ่านเรื่องราวมาด้วยกัน จริงๆแล้วมันคือพี่ใหญ่ของอาเซียนอย่างอินโดนีเซียครับ ในวันที่โลกหันหลังให้จาการ์ตาเนี่ยในวันที่มหาอำนาจตะวันตกเตรียมจะบดขยี้ ชาติมุสลิมที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกอย่างอินโดนีเซีย มีเพียงประเทศไทยนี่แหละครับ ที่เดินเข้าไปหาเขาในฐานะเพื่อนคนเดียวที่เขาไว้ใจที่สุด จนเกิดเป็นตำนานการส่งมอบเครื่องบินกลางวงล้อมการคว่ำบาตร และการที่ทหารไทยกลายเป็นฮีโร่ในสายตาชาวติมอร์และอินโดนีเซียพร้อมๆกัน มันเป็นไปได้ยังไง วันนี้เถียงหน้าหงายจะพาไปขยี้ประวัติศาสตร์ฉบับ unseen ที่จะทำให้คุณภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยมากกว่าเดิม มาฟังกันครับ จุดพีคแรกต้องย้อนกลับไปปี 2542 ครับ ในยุคนั้นที่อินโดนีเซียกำลังเจอวิกฤตหนักในติมอร์ตะวันออก จนทั้งสหประชาชาติและชาติตะวันตกประกาศคว่ำบาตรอาวุธชนิดที่ว่าห้ามส่งเข็มแม้แต่เล่มเดียวให้กองทัพอินโด หลักฐานจากสื่อระดับโลกครับ ผมขุดข่าวจาก The Guardian วันที่ 20 กันยายนปี 1999 มายืนยัน ข่าวนี้เลยเนี่ย เขียนไว้ชัดเจนว่า Jakarta get its three Hawks jets และระบุชัดเจนว่าเครื่องบิน 3 ลำนี้ stranded in Bangkok คือติดค้างอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ นี่คือเครื่องบินรบ 3 ลำที่อินโดนีเซียซื้อ และชาติตะวันตกไม่ยอมส่งให้ ค้างอยู่ที่ไทยนี่แหละ ในตอนนั้นครับมหาอำนาจกดดันไทยหนักมากให้กักเครื่องบินไว้ หรือให้ส่งกลับอังกฤษไปเลย ไทยเราใช้วิธีการทูตแบบนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอะ เราดูแลนักบินอินโดนีเซียอย่างดี และเปิดทางให้เครื่องบินทั้ง 3 ลำทะยานออกจากดอนเมืองมุ่งหน้าสู่จาการ์ตาได้สำเร็จในนาทีสุดท้าย ก่อนที่คำสั่ง กักตัวจะมา นี่คือการส่งมอบเขี้ยวเล็บให้เพื่อนในวันที่เขาไม่มีใครอ่ะ นี่คือการ ไม่ลุมซ้ำเติมเพื่อนในวันที่เขาโดนโลกลุมอยู่แล้วอ่ะ และมันคือจุดหนึ่งครับ มันคือจุดหนึ่งที่ทำให้อินโดนีเซียรู้ว่าไทยไม่เคยทิ้งอ่ะ ไทยไม่เคยทิ้งเพื่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่จุดเริ่มต้นนะ แอดบอกก่อนว่าที่มาเล่าในคลิปนี้เพราะว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งครับของชาวอินโดนีเซียเนี่ยมาเม้น ในคลิปเรื่อง ที่อินโดนีเซียซื้อเครื่องบินราฟาล แล้วเขาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังบอกแอดลองไปหาดูสิว่ามันมีเรื่องนี้ และคนอินโดนีเซียพูดเรื่องนี้กัน และยังเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังอยู่ มาถึงคำถามสำคัญ แล้วตอนที่อินโดนีเซียมีปัญหากับติมอร์เลสเต้ล่ะ <coughs> อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็มีคอมเมนต์จากไทยมาเหมือนกันเฮ้ย คุณบอกคุณเป็นเพื่อนอินโด แต่ตอนนั้นติมอร์แยกประเทศ คุณยังส่งทหารเข้าไปรักษาความสงบเรียบร้อยในติมอร์เลย เพื่อนกันยังไงวะ อะไรประมาณนี้ จริงๆ ต้องย้อนกลับไปดูแล้วคุณจะรู้ว่าไทยระวังตัวยังไงนะครับ เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมาก เพราะไทยเราทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมเป็นคนตรงกลาง ในช่วงแรกเนี่ยไทยยึดหลักไม่แทรกแซงครับเพราะเราให้เกียรติอธิปไตยของเพื่อนอย่างอินโดนีเซียเต็มที่เลย แต่พอสถานการณ์มันรุนแรงจน UN ต้องเข้ามาเนี่ยอินโดนีเซียกลับปฏิเสธกองกำลังของชาติตะวันตกหลายชาติ แต่การปฏิเสธนั้นเขาระบุชื่อครับอินโดนีเซียระบุชื่อประเทศไทยว่าต้องการให้เรา เป็นคนกลางในการส่งทหารเข้าไปรักษาสันติภาพ อินโดนีเซียเลือกเลย แล้วถามว่าทำไมต้องเป็นไทยอ่ะ เพราะอินโดนีเซียเชื่อครับว่าไทยจะไม่เข้าไปเพื่อทำลายเขา ไทยไม่มี hidden agenda หรือไม่มีมีดพกไปข้างหลังเพื่อจะหาโอกาสจ้วงเขา หรือไปแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมือง นั่นแหละอินโดนีเซียเชื่อใจเราและทำให้เราได้รับเกียรติเป็นรองผู้บัญชาการกองกำลังนานาชาติ ในตอนนั้นนะเราเป็นรองผู้บัญชาการกองกำลังนานาชาตินะคุณคิดดูมีชาติใหญ่ๆจากทั่วโลกมารวมกันใน UN อ่ะ แล้วทหารไทยสไตล์นะตอนนั้นนะ ในขณะที่กองกำลังชาติอื่นจะเน้นการใช้อาวุธครับการใช้คำสั่งการแยกโดยใช้คำสั่งแต่ทหารไทยเราใช้ซอฟต์พาวเวอร์ เราเน้นการพัฒนาการเข้าหาชาวบ้านการไปทำนาปลูกผัก ผูกมิตร ช่วยเหลือผู้คนจนทั้งชาวติมอร์และทหารอินโดนีเซียต่างยอมรับและรักทหารไทยทั้งคู่ นั่นคือการวางตัวของทหารไทยที่ได้ใจทั้งสองฝ่ายอย่างแท้จริงครับ นี่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะ แล้วสายสัมพันธ์เนี่ยมันส่งผลมาถึงปัจจุบันครับ เพื่อนเคยสังเกตไหม เวลาไทยมีปัญหาหรืออินโดนีเซียมีปัญหาเราจะส่งข่าวให้กันเสมอ ส่งข่าวเป็นประเทศแรกๆเสมอ และล่าสุดอย่างที่ผมบอกในเม้นต์น่ะ ที่ชาวอินโดอ่ะ มาคอมเมนต์ ในเรื่องเครื่องบิน วิดีโอที่แล้วของเราอ่ะ ก็ยืนยันว่าคนรุ่นหลังคนรุ่นปัจจุบันเขาก็ไม่ลืมเรื่องนี้ครับ แม้แต่ในวันที่โลกโซเชียลเดือด เรื่องการเคลมวัฒนธรรมเรื่องดราม่าแต่ในระดับยุทธศาสตร์ไทยและอินโดนีเซียคือกำแพงเหล็กของอาเซียนครับ โดยเฉพาะการปราบปรามมาเฟียข้ามชาติและแก๊งสแกมเมอร์ที่ตอนนี้ตำรวจทั้งสองประเทศประสานงานกันแน่นปึกจนองค์กรอาชญากรรมยังต้องหนาวอ่ะ เพราะรู้ว่าถ้าแตะคนไทยหรือแตะคนอินโดเมื่อไหร่มหามิตรคู่นี้จะตามล้างตามเช็ดถึงที่สุดแน่นอน สรุปนะมิตรภาพไทยอินโดนีเซียไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญนะครับแต่มันคือผลลัพธ์ของการที่ไทยเรากล้ายืนเคียงข้างเพื่อนในวันที่เขาไม่มีใคร ในวันที่เขาลำบากที่สุด เราไม่ได้เลือกข้างเพื่อผลประโยชน์ระยะสั้นนะแต่เราเลือกความถูกต้องและมิตรภาพในระยะยาว เครื่องบินรบฮอคหรือการรักษาสันติภาพในติมอร์คือบทเรียนสำคัญที่บอกว่าการเป็นคนกลางที่จริงใจมันมีค่ามากกว่าการเป็นลูกน้องมหาอำนาจแค่ไหน เพื่อนๆล่ะคิดยังไงกับบทบาทของไทยในเวทีโลกครั้งนี้ ภูมิใจเหมือนเราไหม ที่ไทยเราเป็นเพื่อนที่โลกไว้ใจมากที่สุดประเทศหนึ่ง คนชอบว่าสยามสต็อก การทูตแบบสยาม อยู่ทุกข้างเป็นเพื่อนกับทุกคน ไม่เลือกข้างเหมือนไม่จริงใจแต่ไม่เลย เพราะเราไม่ได้ต้องการขัดแย้งกับใครเราไม่ได้อยากทำร้ายใคร นั่นแหละ คือคนไทย เพื่อนๆที่ไงคอมเมนต์มาเถียงกันหน่อยครับหรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้ ใช่ใช่ใช่หลายคนก็บอกว่าอินโดนีเซียกับไทยรักกันดีครับทุกเรื่องยกเว้นฟุตบอล <laughs> ผมยังจำสนามเสนายันวันนั้นได้นะ โอ้โหแทบออกจากสนามไม่ได้อะตอนเด็กๆนะไทยกับอินโดนีเซียรักกันทุกเรื่องครับยกเว้นฟุตบอล เถียงหน้าหงายไปละพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ